สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกันกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ สำหรับบทเรียนออนไลน์ในคาบเรียนนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันนั้น เด็กๆมาทำความเข้าใจ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับคาบเรียนนี้กันก่อนนะคะ
จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้เด็กๆเขียนและอธิบายขั้นตอนการเขียนโปรแกรมคำสั่งแบบมีเงื่อนไขอย่างง่ายได้นะคะ
เมื่อเด็กๆเข้าใจจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับคาบเรียนนี้กันแล้ว
เด็กๆบอกคุณครูออยได้ไหมคะว่ากิจกรรมในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆกิจกรรมในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กันคุณครูออยก็มีกิจกรรมสำรวจความรู้ก่อนเรียนมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ โดยคุณครูออยจะให้เด็กๆลองทำตามคำสั่งนี้กันก่อนนะคะ หนึ่ง ลุกขึ้นยืน สอง ชูมือขึ้นแล้วทำท่าบอกรัก สาม ถ้าเป็นผู้หญิงให้หันซ้าย สี่ ถ้าเป็นผู้ชายให้หันขวา ห้า ปรบมือสามครั้งนะคะ ในระหว่างที่เด็กๆลองทำตามคำสั่งของคุณครูออย เด็กๆสามารถกดปุ่มหยุดเล่นวิดีโอเพื่อทำกิจกรรมกันก่อนได้นะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆสามารถกดปุ่มเล่นวิดีโอต่อได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ เด็กๆทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆคิดว่าคำสั่งข้อไหนบ้างที่เด็กๆทุกคนทำเหมือนกัน ใช่แล้วค่ะ คำสั่งข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง และข้อที่ห้า คือคำสั่งที่เด็กๆทุกคนทำเหมือนกันนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ แล้วข้อไหนบ้างคะที่เด็กๆทำไม่เหมือนกัน เพราะอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ ข้อที่ทำไม่เหมือนกันคือข้อสามและข้อสี่นะคะ เพราะมีเงื่อนไขให้ทำตามคำสั่งที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ
เด็กๆ มาทบทวนความรู้เดิมจากครั้งที่แล้วกันนะคะ เด็กๆ คนไหนจำได้บ้างคะ ว่าครั้งที่แล้วเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันไปคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ จากบทเรียนออนไลน์ ครั้งที่ผ่านมา เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม โดยใช้บัตรคำสั่งนั่นเองค่ะ เอ๊ะเด็กๆ คนไหนจำได้ไหมเอ่ย ว่าการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งทำได้อย่างไรกันคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆ มาทบทวนกันอีกครั้ง พร้อมกันกับคุณครูออยได้เลยนะคะ
ก่อนอื่นเด็กๆ มาทบทวนบัตรคำสั่งกันก่อนนะคะ ซึ่งบัตรคำสั่งก็คือบัตรที่มีรหัสของคำสั่ง หรือชุดคำสั่งสำหรับส่งเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อประมวลผลนะคะ เช่น บัตรคำสั่งเดินซ้าย บัตรคำสั่งเดินขวา บัตรคำสั่งเดินขึ้น และบัตรคำสั่งเดินลง หรือจะเป็นบัตรคำสั่งอื่นๆ เช่น บัตรคำสั่งแวะซื้อของ บัตรคำสั่งเก็บเหรียญ เป็นต้นนะคะ ซึ่งรหัสคำสั่งจะเป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่กำหนดขึ้นมาใช้แทนคำสั่งในการเขียนโปรแกรมนะคะเด็กๆ
เด็กๆ คะสำหรับบทเรียนออนไลน์ในคาบเรียนนี้ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขกันนะคะ เด็กๆ สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขทำได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้นคุณครูออยจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข เป็นการแก้ปัญหาโดยแสดงลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนและครบถ้วนจากปัญหาที่มีเป้าหมายต่อเนื่องกันมากกว่าหนึ่งเป้าหมายนะคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆมาเรียนรู้จากตัวอย่างสถานการณ์การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขพร้อมกันกับคุณครูออยได้เลยนะคะ เด็กๆคะ ในวันหยุดป้าพรจะทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาเลี้ยงทุกคน แต่ป้าพรเตรียมของจนเหนื่อย รู้สึกเวียนหัวจะเป็นลม สงสัยป้าพรจะทำก๋วยเตี๋ยวไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูออยไปช่วยป้าพรเตรียมของกันก่อนนะคะ เด็กๆคะ คุณครูออยเตรียมของช่วยป้าพรเสร็จแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆมาช่วยคุณครูออยเขียนโปรแกรมทำก๋วยเตี๋ยวช่วยป้าพรกันนะคะ แต่เอ๊ะเมนูก๋วยเตี๋ยวร้านป้าพรมีอะไรบ้างนะ ใช่แล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้านป้าพรมีเส้นเล็ก เส้นใหญ่ แบบแห้ง และแบบน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันออกแบบใบสั่งก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะคะ เด็กๆคะ คุณครูออยได้ออกแบบใบสั่งก๋วยเตี๋ยวให้ร้านป้าพรเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งในใบสั่งก๋วยเตี๋ยวก็จะมีช่องให้คนสั่งก๋วยเตี๋ยวได้ทำเครื่องหมายถูก ว่าจะเลือกทานเส้นเล็ก หรือเส้นใหญ่ จะทานแบบน้ำหรือแบบแห้งนะคะ ตอนนี้เด็กๆได้รู้ใบสั่งก๋วยเตี๋ยวร้านป้าพรกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆลองมาช่วยคุณครูออยทำก๋วยเตี๋ยวให้ครบทุกแบบกันดูนะคะ เด็กๆมาดูขั้นตอนในการทำก๋วยเตี๋ยวร้านป้าพรจากบัตรคำสั่งกันนะคะ หนึ่ง หยิบชาม สอง ลวกเส้นเล็กใส่ชาม สาม ลวกเส้นใหญ่ใส่ชาม สี่ ใส่เป็ด ห้า ใส่ผักและเครื่องปรุง หก เทน้ำซุปนะคะ แต่เอ๊ะ เด็กๆสงสัยกันไหมคะ ถ้าเราเขียนโปรแกรมตามบัตรคำสั่งนี้ทั้งหมด เด็กๆคิดว่าเราจะได้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามที่ใส่อะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะได้ก๋วยเตี๋ยวน้ำที่ใส่เส้นเล็ก เส้นใหญ่ ใส่เป็ด และใส่ผักนะคะ แต่เอ๊ะ เด็กๆคะ ถ้ามีคนสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งล่ะคะ ซึ่งจะต้องไม่ใส่น้ำซุป แล้วเราจะต้องเขียนโปรแกรมอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องนำบัตรคำสั่ง เทน้ำซุป ใส่ในซองเงื่อนไขกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามีซองเงื่อนไข ว่าถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำ ให้ทำตามคำสั่งในซองนี้นะคะ ซึ่งคำสั่งที่อยู่ในซองก็คือเทน้ำซุปค่ะ ดังนั้นถ้ามีคนสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้ง เราจะต้องข้ามคำสั่งนี้ไป โดยไม่ต้องเทน้ำซุปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูคำสั่งสักอีกหนึ่งเงื่อนไขกันนะคะ เด็กๆ คะ ถ้าหากมีคนสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ก็ต้องใส่บัตรคำสั่ง ลวกเส้นเล็ก ใส่ชาม ในสองเงื่อนไขนะคะ ถ้าสั่งเส้นเล็ก ให้ทำตามคำสั่งในซองนี้ได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ พอจะเข้าใจการเขียนโปรแกรมในการทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดของร้านป้าพรกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆ มาดูบัตรคำสั่งกันอีกครั้งนะคะ บัตรคำสั่งที่หนึ่ง หยิบชาม สอง ถ้าสั่งเส้นเล็ก ให้ทำตามคำสั่งในซอง นั่นก็คือ ลวกเส้นเล็กใส่ชาม สาม ถ้าสั่งเส้นใหญ่ ให้ทำตามคำสั่งในซอง นั่นก็คือ ลวกเส้นใหญ่ใส่ชาม สี่ ใส่เป็ด ห้า ใส่ผักและเครื่องปรุง และ หก ถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำ ให้ทำตามคำสั่งในซอง นั่นก็คือ เทน้ำซุปนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ จากตัวอย่างการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข เด็กๆ พอจะเข้าใจกันไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูออยก็มีอีกหนึ่งตัวอย่างมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้และเข้าใจกันอีกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สถานการณ์ ในวันหยุดฟ้าใสได้ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า แต่ในระหว่างที่ฟ้าใสเดินทาง ฟ้าใสจะต้องวางแผนการเดินทาง โดยใช้เงื่อนไขที่กำหนดให้ดังนี้นะคะ เงื่อนไขที่หนึ่ง ฟ้าใสจะต้องเดินซ้ายสองช่อง สอง ฟ้าใสจะต้องเดินขึ้นสองช่อง สาม ถ้าฟ้าใสอยู่หน้าร้านเบเกอรี่ ให้เดินซ้ายสองช่อง สี่ ฟ้าใสจะต้องเดินลงหนึ่งช่อง และห้า ฟ้าใสจะต้องเดินขวาอีก
หนึ่งช่องนะคะ
เมื่อฟ้าใสวางแผนการเดินทางตามเงื่อนไขที่กำหนดให้แล้ว ฟ้าใสจะเดินทางไปอยู่ที่ใดของห้างสรรพสินค้าคะ เด็กๆคะ จากสถานการณ์ เดี๋ยวเรามาช่วยฟ้าใสวางแผนการเดินทางตามเงื่อนไขที่กำหนดให้กันนะคะ จากสถานการณ์ของฟ้าใสได้วางแผนการเดินทางตามเงื่อนไขดังนี้ เงื่อนไขที่หนึ่ง ฟ้าใสเดินซ้ายสองช่อง หลังจากที่ฟ้าใสเดินซ้ายสองช่องแล้ว ต่อไปเงื่อนไขที่สองให้ฟ้าใสเดินขึ้นอีกสองช่อง เพราะฉะนั้นฟ้าใสจะต้องเดินขึ้นไปอีกสองช่องนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฟ้าใสเดินขึ้นมาสองช่องแล้ว ตอนนี้ฟ้าใสอยู่ที่ร้านเบเกอรี่ใช่ไหมคะเด็กๆ แต่เงื่อนไขของเรายังไม่หมดใช่ไหมคะ เงื่อนไขที่สามบอกว่าหากฟ้าใสอยู่ที่ร้านเบเกอรี่ ให้ฟ้าใสเดินซ้ายสองช่อง เพราะฉะนั้นฟ้าใสจะต้องเดินซ้ายต่ออีกสองช่องนะคะ เมื่อฟ้าใสเดินซ้ายสองช่องแล้ว เงื่อนไขที่สี่บอกให้ฟ้าใสเดินลงหนึ่งช่อง และเมื่อเดินลงตามเงื่อนไขหนึ่งช่องแล้ว เงื่อนไขสุดท้ายบอกให้ฟ้าใสเดินขวาหนึ่งช่องนะคะ หลังจากที่ฟ้าใสวางแผนการเดินทางตามเงื่อนไขที่กำหนดให้แล้ว ฟ้าใสอยู่ที่ตำแหน่งใดของห้างสรรพสินค้าคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ เมื่อฟ้าใสวางแผนเดินทางตามเงื่อนไขที่กำหนดให้แล้ว ฟ้าใสอยู่ที่หน้าร้านพิซซ่าภายในห้างสรรพสินค้านั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ จากตัวอย่างการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข เด็กๆ พอจะเข้าใจกันไหมคะ
ซึ่งการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข เป็นลักษณะของการเปรียบเทียบหรือตรวจสอบข้อมูล เพื่อหาหนทางการทำงานที่ถูกต้องให้เป็นไปตามความต้องการของเงื่อนไข หรือของทิศทางการทำงานนะคะ การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข จึงมีประโยชน์มากสำหรับคอมพิวเตอร์ ในการตัดสินใจในทิศทางการทำงานตามเงื่อนไขต่างๆ ตามทิศทางที่ต้องการได้ด้วยตนเองนะคะ
เมื่อเด็กๆเรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขกันแล้ว คุณครูออยก็มีการบ้านจากใบกิจกรรมรหัส หกสิบเจ็ด เรื่องการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ โดยเด็กๆจะต้องดาวน์โหลดและปริ้นใบกิจกรรมรหัส หกสิบเจ็ด เรื่องการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข ออกมาทำกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากเด็กๆคนไหนไม่สามารถดาวน์โหลด หรือไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมรหัส หกสิบเจ็ด เรื่องการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขออกมาทำได้นั้น เด็กๆไม่ต้องกังวลไปนะคะ เด็กๆสามารถเขียนคำตอบของเด็กๆลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะคะ
เด็กๆ คะสำหรับใบกิจกรรมในคาบเรียนนี้ เด็กๆ จะต้องวางแผนพานักบินอวกาศเดินทางตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ในใบกิจกรรมนะคะ เมื่อเด็กๆ พานักบินอวกาศเดินทางตามเงื่อนไขครบแล้ว เด็กๆ จะต้องบอกได้ว่านักบินอวกาศได้เดินทางไปอยู่ที่ตำแหน่งใดนะคะ เด็กๆ ลองวางแผนพานักบินอวกาศเดินตามเงื่อนไขกันดูนะคะ
เมื่อเด็กๆทำการบ้านจากใบกิจกรรมรหัส หกสิบเจ็ด เรื่องการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปภาพใบกิจกรรมรหัส หกสิบเจ็ด เรื่องการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข พร้อมแนบไฟล์ส่งเข้ามาที่แพลตฟอร์มของโรงเรียนภายในวันและเวลาที่โรงเรียนกำหนดด้วยนะคะ และถ้าหากเด็กๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข เด็กๆสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากใบสรุปความรู้รหัส หกสิบเจ็ด เรื่องการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข หรือสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากคลิปวิดีโอจากลิงก์ที่คุณครูออยแนบไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วเด็กๆกลับมาพบกันกับคุณครูออยได้ใหม่ในบทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาการคำนวณครั้งต่อไปในภาคเรียนที่สองนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ